วันนี้พี่หน่อยยืนอยู่กับน้องปืนนะคะ เป็นเซลล์ของพี่หน่อยเองสำหรับลูกค้าที่ทำอาชีพค้าขายนะคะ วันนี้น้องปืนจะมาบอกว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องของเอกสารกันเลยค่ะ น้องปืนขาอ่าอาชีพพ่อค้าแม่ค้าขายของตามตลาดนัดหลักๆ เลยต้องมีเอกสารอะไรบ้างเอ่ยหนึ่ง
หลักๆเลยก็ต้องมีนะครับผมในเรื่องของบิลซื้อขายในในการซื้อของมาขายนะครับเราขายอะไรเราซื้ออะไรมามันก็จะมีพวกบิลเงินสดมาให้นะครับผมแล้วก็สองหลักๆเลย คิว อาร์ code หน้าร้านถ้าเป็นของชื่อเราเดิน statement เป็นชื่อเราอันนี้ดีมากๆเวลา Finance เช็คอะครับผมมันจะได้ตรวจสอบว่ามีตังโอนเข้าของเราชัดเจนอาจจะห้าบาทสิบบาทแต่ว่ามันเป็นยอดที่ลูกค้าโอนเข้าจริงเป็นการตรวจสอบได้จริงนะว่าเราขายของแบบนี้จริงๆนะครับ
ค่ะสองสาม
สามก็จะเป็น
statement
statement นะครับผมเข้าบัญชีไหนอย่างที่บอกเป็น คิว อาร์ code โอนเข้าของเราหรือถ้าเป็นเงินสดนะถ้าเป็นเงินสดบางคนน่ะอาจจะได้เป็นส่วนมากเป็นเงินสดใช่ไหมผมแนะนำนะครับผมให้เอาตังค์ที่ขายได้ในแต่ละวันไปเข้าบัญชีจะได้ยืนยันว่าเราขายของในยอดประมาณนี้จริงๆนะครับผมแต่ถ้าหลักๆเลยอยากให้มี คิว อาร์ code หน้าร้านเพราะทุกวันนี้เป็นออนไลน์หมดแล้วนะโอนเข้าเป็นชื่อเราโดยตรงเขาตรวจสอบชัดเจนเลยครับ
โอเค งั้นทวนนะคะ เท่ากับพ่อค้าแม่ค้านะคะ ใช้เอกสาร สาม อย่างนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ย ก็คือในส่วนของบิลนะคะ ซื้อขายของ อย่างที่ สอง ก็คือ คิว อาร์ code อย่างที่ สาม นั่นก็คือ statement นั่นเองค่ะ และอย่างที่ สี่ พี่หน่อยเพิ่มเติมให้ หน้าร้านต้องมีนะคะ ลูกค้าขอให้มีหน้าร้าน คุณจะร้านเล็กร้านน้อย คุณจะตั้งของเยอะมากน้อยเท่าไหร่ ไม่เป็นไรค่ะ ลูกค้าแค่คุณมีหน้าร้านให้เราตรวจสอบ ก็สามารถออกรถได้ ใครที่อยากออกรถนะคะ เดี๋ยวพี่หน่อยให้น้องปืนฝากเบอร์โทรไว้ได้เลยค่ะ
ฝากเบอร์โทรไว้ด้วยด้วยนะครับผม ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ นะครับผมใครมีปัญหาเรื่องไหนโทรปรึกษาปืนก่อนได้โทรปรึกษาจนมั่นใจแล้วเรามาเจอกันนะครับทุกเคสเราช่วยดันอยู่แล้วนะครับ
รถคันแรกของคุณ
ให้เราดูแลคุณสิครับพรทิพย์ออโต้คาร์ฝากไว้ด้วยนะครับ
บ๊ายบายค่ะ